เมื่อใดที่พวกเราตื่นขึ้นมาสู่ศักยภาพแบบเต็มพิกัดของตัวเองได้แล้ว พวกเราก็จะประจักษ์ว่าพวกเราคือผู้สร้างโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมา และเพราะว่าในความเป็นหนึ่งเดียวของมิติที่ 5 และมิติที่อยู่สูงขึ้นไปกว่านั้นอีกนั้น โลกแห่งความเป็นจริงที่เป็นไปได้ทุกๆโลกจะมีการดำรงอยู่แบบเดี๋ยวนี้เท่านั้น ดังนั้นเราจึงสามารถที่จะมีประสบการณ์กับโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ในคลื่นความถี่ไหน หรือในมิติไหนก็ได้ เพียงแค่โดยการปรับตั้งค่าให้กับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของเราเองเสียใหม่ ให้เข้ากับคลื่นความถี่ของโลกแห่งความเป็นจริงนั้นๆเท่านั้นเอง หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือโลกแห่งความเป็นจริงใดที่เราเลือกที่จะไปรับรู้ ก็คือโลกแห่งความเป็นจริงที่เราจะไปอยู่นั่นเอง แต่ว่าเราจะเลือกที่จะไปรับรู้โลกแห่งความเป็นจริงนั้นๆได้อย่างไร คำตอบของคำถามก็คือ จิตสำนึกความตระหนักรู้ก่อให้เกิดความคิด ความคิดก่อให้เกิดความคาดหวัง ความคาดหวังก่อให้เกิดการรับรู้ และการรับรู้ของเราก็คือโลกแห่งความเป็นจริงที่เราอยู่ ดังนั้นโลกแห่งความเป็นจริงทั้งหมดก็คือการรับรู้อย่างหนึ่งเท่านั้นเอง และมันก็คือการรับรู้เสมอมา พวกเราคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติ และพวกเราก็มีการดำรงอยู่ในหลากหลายโลกแห่งความเป็นจริง ที่อยู่ในคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันพร้อมๆกันหมดทุกโลกและในขณะเดียวกันด้วย ซึ่งโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ไม่ใช่สถานที่ แต่พวกมันคือคลื่นความถี่ระดับใดระดับหนึ่งเท่านั้นเอง และพวกมันก็มีการดำรงอยู่แบบพร้อมๆกันหมด ณ ที่นี่และเดี๋ยวนี้ซะด้วย แต่อย่างไรก็ตาม พวกเราจะไม่สามารถรับรู้ถึงการดำรงอยู่ของพวกมันได้ ในขณะที่ระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราถูกล็อกเอาไว้ ให้อยู่แต่ในช่องว่างและกาลเวลาของมิติที่ 3 นี้ ที่มีแต่ข้อจำกัดและการแบ่งแยกแบบนี้ ซึ่งถ้าจะให้เข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ให้ได้แล้วก็ พวกเราก็จะต้องกลับเข้าไปสู่ระดับจิตสำนึก ความตระหนักรู้แบบหลากมิติที่เป็นธรรมชาติของเราเองให้ได้ซะก่อน จิตสำนึกความตระหนักรู้แบบหลากมิติ ในตอนที่พวกเราได้ตัดสินใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวลงมาจากความเป็นหนึ่งเดียว The One ของมิติที่ 5 และมิติที่อยู่สูงกว่า เพื่อเข้ามาสู่มิติที่ 3 ซึ่งเป็นมิติแห่งความเป็นขั้วนี้นั้น พวกเราได้นำเอาสำเนา Copy สำเนาหนึ่งของตัวตนหลากมิติของพวกเราเองไปแปะไว้ในแต่ละระนาบย่อยของมิติที่ 4 ทุกๆระนาบย่อยด้วย ดังนั้นเมื่อใดที่พวกเราเดินทางย้อนกลับขึ้นไป เพื่อทะลุผ่านมิติที่ 4 และเข้าไปสู่มิติที่ 5 นั้น พวกเราจะได้กลับไปเยี่ยมเหลี่ยมมุมต่างๆของความเป็นตัวตนของพวกเราเองทุกๆเหลี่ยมมุมด้วย ซึ่งตัวตนแต่ละตัวตนของความเป็นตัวตนรวมของพวกเราเหล่านี้นั้น ก็จะมีวิวัฒนาการในระดับที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าพวกเขาดำรงอยู่ในระดับคลื่นความถี่ที่แตกต่างกัน ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อใดที่ตัวตนภาคพื้นดินของพวกเราสามารถกลับเข้าไปผสานรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับตัวตนหลากมิติของพวกเราเองได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว การไปเยี่ยมตัวตนอื่นๆของตัวเราเองที่อยู่ในมิติที่ 4 นั้น ก็จะช่วยยกระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวตนภาคพื้นดินของเราเองได้ด้วย รวมถึงจะช่วยยกระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวตนที่อยู่ในมิติที่ 4 ทั้งหมดของพวกเราเองได้อีกด้วย และเพื่อที่จะทำให้สามารถไปเยี่ยมโดยใช้ตัวตนที่สูงส่งกว่าของตัวเราเอง ดังที่กล่าวไปแล้ว ทั้งหมดที่พวกเราจะต้องทำก็คือ การปรับตั้งค่าของจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเราเอง ให้มีระดับความสั่นสะเทือนสอดคล้องกับระดับความสั่นสะเทือนของตัวตนนั้นๆของตัวเราเองเท่านั้นเอง จากนั้นพวกเราก็จะสามารถคิดในระดับความสั่นสะเทือนนั้นๆได้ และคาดหวังที่จะติดต่อสื่อสารกับระดับความสั่นสะเทือนนั้นๆได้ และรวมถึงสามารถรับรู้โลกแห่งความเป็นจริงนั้นๆได้ด้วย ในขณะที่เรายังจะมีจิตสำนึกความตระหนักรู้อยู่กับตัวตนภาคพื้นดินของตัวเราเอง ซึ่งอยู่ในมิติที่ 3 แห่งนี้อยู่ตลอดเวลาไปพร้อมๆกันด้วย หรืออีกนัยหนึ่งก็คือ จิตสำนึกความตระหนักรู้ของพวกเราจะมีความคล้ายคลึงกับลิฟต์ขนของเป็นอย่างมาก เพราะว่าพวกเราจะต้องเข้าไปข้างในลิฟต์อันนั้นก่อน เข้าไปข้างในโลกแห่งความเป็นจริงภายในของตัวเราเอง ซึ่งเป็นจิตสำนึกความตระหนักรู้ล้วนๆ แล้วจากนั้นก็กดปุ่มเพื่อเลือกระดับของความสั่นสะเทือนของตัวตนของเราที่เราจะไปเยี่ยม โดยการปรับตั้งค่าของจิตสำนึกความตระหนักรู้ของเราให้มีค่าความถี่เท่ากับคลื่นความถี่นั้นๆ แล้วประตูลิฟต์ก็จะเปิดออก จะทำให้เรามีความคาดหวังว่าจะสามารถเข้าไปในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นๆได้ แล้วจากนั้นเราก็เดินออกจากประตูลิฟต์มา ก็คือการรับรู้ระดับความสั่นสะเทือนนั้นๆ เพื่อที่จะมีประสบการณ์ต่างๆ กับตัวตนหลากมิติของพวกเราเอง ที่ดำรงอยู่ในระดับความสั่นสะเทือนนั้นๆได้ จิตสำนึกความตระหนักรู้หลากมิติของพวกเรา ซึ่งเป็นเสมือนลิฟต์สำหรับตัวตนทุกๆตัวตนของตัวตนรวมของพวกเรา จะมีอิสระ อยู่เหนือข้อจำกัดทั้งปวงของช่องว่างและกาลเวลา ดังนั้นจิตสำนึกความตระหนักรู้หลากมิติของพวกเรา จึงไม่เพียงแต่จะเป็นจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่สูงส่งกว่าของพวกเราเองเท่านั้น แต่มันยังเป็นจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่เป็นไปได้ทั้งมวลของพวกเราเองอีกด้วย เพราะฉะนั้นพวกเราจึงสามารถที่จะใช้จิตสำนึกความตระหนักรู้หลากมิติของตัวเอง เพื่อคิด คาดหวัง รับรู้ และอาศัยอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ในมิติที่3แห่งนี้ และรวมถึงที่อยู่ในมิติอื่นๆที่อยู่นอกเหนือนี้ขึ้นไปอีกได้ เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ทั้งหมด หรือการรับรู้เหล่านี้ทั้งหมด จะเกิดขึ้นพร้อมๆกันหมดในเวลาเดียวกัน ในช่องว่างเดียวกันด้วย เพราะว่าพวกมันมีการดำรงอยู่ และสามารถเข้าถึงได้ภายในเดี๋ยวนี้ของความเป็นหนึ่งเดียว The One ในขณะที่พวกเราถูกจำกัดให้อยู่แต่ในจิตสำนึกความตระหนักรู้ของมิติที่3และ4อยู่นั้น พวกเราจะไม่สามารถเข้าถึงโลกแห่งความเป็นจริงต่างๆ ที่มีอยู่มากมายก่ายกองเหล่านี้ได้ หรือพวกเราอาจ หรือแม้แต่ไม่อาจที่จะเชื่อว่าพวกมันมีอยู่จริงด้วยซ้ำไป แต่โชคยังดีที่จิตสำนึกความตระหนักรู้หลากมิติของเรากำลังขยายตัวมากขึ้น จนออกนอกขอบเขตของแนวคิดที่มีข้อจำกัดเหล่านี้แล้ว แต่ว่ามันก็คล้ายๆกับความตระหนักรู้ด้านจิตวิญญาณที่ไร้ข้อจำกัดประเภทอื่นๆ ทุกๆประเภทนั่นแหละ ที่พวกเราจะต้องได้มีประสบการณ์กับมันเสียก่อน พวกเราจึงจะสามารถเข้าใจมันได้ โลกแห่งความเป็นจริงที่มีระดับความสั่นสะเทือน หรือคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันเหล่านี้ ก็คือจิตสำนึกความตระหนักรู้ที่มีระดับคลื่นความถี่ มิติ และระดับที่แตกต่างกันนั่นเอง ดังนั้นสำหรับตัวตนภาคพื้นดินของพวกเราเองแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ก็จะดูเหมือนว่าพวกมันดำรงอยู่อย่างแยกขาดจากกันอย่างนั้นแหละ แต่ในทางตรงกันข้ามสำหรับการรับรู้ของตัวตนหลากมิติของพวกเราเองแล้ว ก็จะรับรู้ว่าโลกแห่งความเป็นจริงเหล่านี้ทั้งหมด พวกมันล้วนเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนรวม ตัวตนรวมของพวกเราเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นพวกมันทั้งหมดจึงเป็นโลกแห่งความเป็นจริงเดียวกัน ที่ดำรงอยู่ภายในเดี๋ยวนี้ ของความเป็นหนึ่งเดียวกัน within the now of the one ทั้งสิ้น พวกเราเป็นเพียงเวอร์ชั่นหนึ่งของจำนวนเวอร์ชั่นที่มีอยู่มากมายมหาศาลของตัวตนหลากมิติของพวกเราเองเท่านั้นเอง แต่ว่าในตอนที่พวกเราได้ลดระดับจิตสำนึกความตระหนักรู้ของตัวเองลงมา เพื่อเข้ามาสู่มิติที่3และในร่างกายเนื้อนี้นั้น พวกเรากลับลืมข้อเท็จจริงข้อนี้ไปเสียสิ้น เพราะว่าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่ หรือแม้กระทั่งตั้งแต่ตอนที่เราเกิดมาด้วยซ้ำไป พวกเราก็ได้เริ่มหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของตัวเองไปซะแล้ว และรวมไปถึงได้หลงลืมสภาวะจิตสำนึก ความตระหนักรู้แบบหลากมิติของตัวเองที่เป็นธรรมชาติของตัวเองไปพร้อมๆกันนั้นด้วย แต่โชคยังดีที่สิ่งทั้งหลายที่พวกเราได้หลงลืมกันไปแล้วนั้น พวกมันยังคงซ่อนเร้นอยู่ภายในตัวเราเองนี่แหละ และก็กำลังรอคอยให้พวกเราจดจำพวกมันได้อีกครั้งหนึ่งอยู่ ขอขอบคุณข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ